และในผลสรุปของการคัดหาพันธมิตรนั้น ผู้ที่ได้รับโอกาสนี้ก็ตกเป็นของ Sony ครับ ทุกอย่างดูจะเป็นไปได้สวยในชื่อโปรเจกต์ Super NES CD-ROM ที่มีอีกชื่อหนึ่งคือ Nintendo PlayStation อุปกรณ์เสริมที่จะทำให้ Super NES สามารถอ่านแผ่น CD-ROM เพิ่มได้ ซึ่งการพัฒนาก็ราบรื่นถึงขั้นที่ว่าตัวเครื่องเวอร์ชัน prototype จะถูกนำไปโชว์ในงาน CES ในปี 1991 อีกด้วย แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะในวันงานจริง Nintendo กลับประกาศให้ทุกคนในห้องส่งได้รับทราบว่าพันธมิตรในการพัฒนาเครื่องคอนโซลร่วมกับเขาคือ Philips เหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงพันธมิตรแบบฟ้าผ่าเนี่ย เป็นเพราะว่า Nintendo ไม่พอใจที่ Sony ขอจัดจำหน่ายเกมที่ใช้ CD บนคอนโซลรุ่นใหม่ทั้งหมดครับ เมื่อถูก Nintendo ยกเลิกสัญญาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เลยทำให้ Sony ได้เริ่มโครงการทำเครื่องเกมคอนโซลของตัวเอง โดยใช้จุดแข็งเดิมที่ Nintendo อยากได้จากพวกเขา คือความสามารถในการอ่าน CD-ROM และทำการตัดชื่อให้เหลือเพียงแค่ PlayStation